สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้ประวัติศาสตร์นะคะ เรายังคงอยู่ที่บทที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องความจริง ข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของเรานะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ในหน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ หัวข้อที่ ห้า ค่ะ คำว่าความจริงนะคะในทางประวัติศาสตร์ก็หมายถึงเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ สามารถตรวจสอบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันและก็ยืนยันได้ว่าเป็นความจริงมีอยู่จริงนะคะ ข้อเท็จจริงนะคะก็หมายถึงข้อมูลที่รวบรวมได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งยังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นข้อมูลจริงหรือไม่นะคะ อาจจะเป็นเพียงแค่การแสดงความคิดเห็นของผู้ที่เข้าใจในช่วงเวลานั้นๆนะคะ ส่วนข้อคิดเห็นนะคะก็คือการแสดงความรู้สึก ความเชื่อ หรือว่าความคิดนะคะ เป็นการคาดเดาลงไปในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ เช่นนะคะ วันนี้ที่โรงเรียนของฉันอาจจะมีฝนตก เพราะอากาศร้อนมากนะคะ นี่คือการแสดงความคิดเห็น หรือคนเรียนเก่งย่อมประสบผลสำเร็จในชีวิตเสมอ นี่คือคือเป็นการแสดงความคิดเห็นออกมา การเรียนประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นการแยกแยะนะคะ ความแตกต่างระหว่างข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นนะคะ ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในทางประวัติศาสตร์นะคะ จะมีทั้งข้อเท็จจริงและก็ข้อคิดเห็นของผู้ที่เขียน ผู้ที่บันทึก แล้วก็ผู้ที่แต่งนะคะ อาจจะมีข้อมูลหลักฐานซึ่งเข้าใจตรงกันบ้าง ไม่เข้าใจตรงกันบ้าง ขัดแย้งกันบ้างนะคะ เรามาดูตัวอย่างประวัติศาสตร์ที่เป็นความจริงนะคะ เช่น ไทยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เมื่อพศสองพันสามร้อยสิบ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นความจริงสามารถพิสูจน์ได้นะคะ พระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีเมื่อพศสองพันสามร้อยสิบ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นความจริงนะคะ คือสามารถพิสูจน์ได้จากหลักฐานนะคะ การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองมีสาเหตุมาจากการขาดความสามัคคีนะคะ อันนี้จะเป็นข้อเท็จจริงนะคะ ก็คืออาจจะพิสูจน์ได้หรือพิสูจน์ไม่ได้ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างข้อเท็จจริง ปัญหาเขตแดนระหว่างเพื่อนบ้านเป็นปัญหาที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันแก้ไข นี่ก็คืออาจจะเป็นจริงหรืออาจจะเป็นไม่จริงก็ได้นะคะ การก่อสร้างสะพานข้ามถนนช่วยทำให้การจราจรคล่องตัวขึ้นนะคะ ก็บางครั้งมันอาจจะแก้ได้หรือมันอาจจะแก้ไม่ได้ก็ได้นะคะ นี่ก็จึงเรียกว่าข้อเท็จจริงนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนควรช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ นี่คือเป็นข้อคิดเห็นนะคะ การเดินทางด้วยรถไฟน่าจะเร็วที่สุดในวันที่การจราจรติดขัดนะคะ นี่ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็น
ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนกลับไปดูในหนังสือประวัติศาสตร์หน้าที่ สิบเจ็ด แล้วก็หน้าที่ สิบแปด อีกครั้งหนึ่งนะคะ
บทสรุปในเรื่องนี้นะคะ ความจริงคือเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่มีการพิสูจน์ตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องเป็นจริงนะคะ ส่วนข้อเท็จจริงก็คือเรื่องราวหรือเหตุการณ์ หรือข้อความหรือการแสดงความคิดเห็นที่อาจจะพิสูจน์ได้หรืออาจจะพิสูจน์ไม่ได้ก็ได้ จึงเรียกว่าข้อเท็จจริงนะคะ ส่วนข้อคิดเห็นนะคะก็คือการแสดงความรู้สึกความเชื่อแล้วก็ความคิดลงไปในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ใบงานในวันนี้นะคะให้นักเรียนลองแยกนะคะว่าความจริงคืออะไร ข้อเท็จจริงคืออะไรนะคะ แล้วก็ตอบคำถามอีกสองข้อนะคะ